วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองศาสตราจารย์ดรสุภกร พงศบางโพอธิการบดีมหาวิทยาลัยพะเยา เป็นประธานเปิดกิจกรรมตานข้าวใหม่ใส่บาตรหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมหาวิทยาลัยพะเยาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นณลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองอำเภอเมืองพะเยา โดยมีนายอำเภอเมืองพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมในพิธี สำหรับงานประเพณีตานข้าวใหม่ เป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของท้องถิ่น ภาคเหนือที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนานหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวเกษตรกร จะนำข้าวที่เก็บเกี่ยว ได้ถวายแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองให้ผลผลิตงอกงาม ได้ผลบริบูรณ์ดีและอุทิศแก่บุพการีผู้มีพระคุณโดยผ่านพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาในช่วงเดือนสี่ของภาคเหนือซึ่งนิยมจัดในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเรียกว่าประเพณีสี่เป็ง จึงกล่าวได้ว่าประเพณีตานข้าวใหม่ เป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาที่สะท้อนถึงความผูกพันระหว่างเกษตรกรธรรมชาติและสัตว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม โดยในปัจจุบันประเพณีนี้ยังอนุรักษ์ในบางพื้นที่และปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย มหาวิทยาลัยพะเยาที่มีปณิธาน ปัญญาเพื่อความเข้มแข็งของชุมชน ได้เห็นถึงค่าของประเพณีตานข้าวใหม่กวานพะเยาและองค์พระเจ้าตนหลวง ที่เป็นทุนทางวัฒนธรรม และธรรมชาติที่สำคัญ ที่สามารถอนุรักษ์พัฒนาต่อยอดสร้างมูลค่าเพื่อประโยชน์ ทั้งทางสังคม และเศรษฐกิจจึงจัดกิจกรรมตานข้าวใหม่ใส่บาตรหลวง ให้เป็นอัตลักษณ์ทางศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดพะเยา โดยได้เริ่มจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วจัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี จนถึงปัจจุบันเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เพื่ออนุรักษ์ และฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านศิลปวัฒนธรรม ในประเพณีตานอข้าวใหม่ และระดับสืบสานต่อยอดกิจกรรมทางวัฒนธรรม ในประเพณีตานข้าวใหม่ โดยมีกิจกรรมอาทิการร่วมทำบุญวัตถุดิบสำหรับการกวนข้าวทิพย์การเสี่ยงทายเลือกข้าวธิดาข้าวทิพย์ การประกวดข้าวต้มข้าวหลามแบบภูมิปัญญาท้องถิ่น การประกวดขบวนเรือแห่เครื่องสักการะและข้าวใหม่ถวายพระเจ้าตนหลวง โดยชุมชนเครือข่ายเรือประมงพื้นบ้านกวานพะเยาพะเยาการแห่ขบวนเรือทางน้ำในกวานพะเยาจากท่าเรือวัดติโลกอารามถึงวัดศรีคมคำขบวนแห่ทางบกในวัดศรีคมคำ และการประกอบพิธีถวายข้าวใหม่ ข้าวทิพย์แด่องค์พระเจ้าตนหลวง โดยจัดงานระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สองร้อย คน โดยในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเช้าจะเป็นขบวนแห่เรือพายตานข้าวทิพย์แบบล้านนาสร้างสรรค์ ขบวนแห่เทพบุตรเทพธิดา ขบวนแห่เรือเครื่องถวายเครื่องสักการะและข้าวใหม่ เส้นทางจากท่าเรือวัดติโลกอารามไปตามร่องน้ำแม่อิงในกวานพะเยาผ่านเรือนโบราณชายกวานพะเยา อนุสาวรีย์งำเมืองมุ่งหน้าไปขึ้นท่าน้ำวัดศรีคมคำ พระอารามหลวง ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ยอดดอยม่อนแจ่มบ้านหนองหอยตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นประธานเปิดการแข่งขันล้อเลื่อนไม้ฟอร์มูล่ามง World Formula Mong Racing มอนแจ่ม สองพันยี่สิบห้า ที่เทศบาลตำบลแม่แรมได้ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรม่อนแจ่มสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่และหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่ร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาดั้งเดิมของชุมชนชาวเขาเผ่าม้งอีก ทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในพื้นที่ตำบลแม่แรม สำหรับการแข่งขันมีทั้งประเภทมืออาชีพ โดยมีผู้เข้าแข่งขันจากเครือข่ายชุมชนม้งทั่วประเทศไทยและประเภทการแข่งขันสำหรับนักท่องเที่ยวมือสมัครเล่นกิจกรรมภายในบริเวณงาน และยังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมการละเล่นของชนเผ่าการแต่งกายชุดม้งที่สวยงามการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง และของฝากของที่ระลึกอีกด้วย สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ณ โรงเรียนพิมานเด็กบ้านป่าพร้าวนอกหมู่ที่สอง ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองบ้านป่าพร้าวนอกตำบลป่าแดดแทนนางตุลากิติกุลที่ลาออกไปลงสมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้เดินทางมาลงคะแนนกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อเลือกคนที่ชาวบ้านเห็นว่าเป็นคนที่เสียสละจริง และช่วยเหลือชาวบ้านอย่างแท้จริงจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจึงได้ทำการปิดหีบและมีการนับคะแนนผลของการ นับคะแนนปรากฏว่าเดี่ยว นายศาสวัตเพิ่มผลพูนหมายเลขหนึ่งมีคะแนนทิ้งห่างหมายเลขสองนางเพชราพรอุ่นใจไปอย่างไม่ต้องลุ้นด้วยคะแนน สองร้อยหกสิบสาม คะแนนส่วนหมายเลขสองได้คะแนน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คะแนนโดยมีผู้มาใช้สิทธิ์รวมแล้วทั้งบัตรดีบัตรเสียและบัตรผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนนรวมแล้วจำนวน สี่ร้อยสาม คนจึงทำให้นายสหัสวัตรเดี่ยวเพิ่มผลพูนได้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองบ้านป่าพร้าวนอกตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่สมใจกองเชียร์สำหรับนายสหัสวัตรเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองนี้มานานกว่าสิบ มีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านป่าพร้าวนอกหมู่สองแห่งนี้มานานกว่าสิบปีในช่วงที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้ทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านมาอย่างต่อเนื่องในช่วงเกิดอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมานายเดี่ยวสหัสวัตร ก็ได้ลุยน้ำนำสิ่งของมาแจกให้กับชาวบ้านจนเป็นที่ประทับใจแก่พี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน